ฮืออ้าว อ้าวหลบ หลบ หลบ The Final Blow หลบ หลบโอ้ยยึกยักเลยไง Ultimate Ultimate เรียบร้อย เกมนี้ skin ใหม่เยอะนะ
อย่าใส่ใจครับ
จัดซะหน่อยต่อยไปหนึ่งทีเฮ้ยได้อยู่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  ได้อยู่ไปฝึกมาแล้วไปฝักอะไรล่ะไปฝึกมาแล้ว <coughs> ลุยฮะลุยฮะลุยฮะ จงจารึกเอาไว้เจอพี่อีกแล้วไม่กอดเอาเหรอกำ โน ทีมเมื่อกี้เหรอ เตรียมสรรเสริญท่านไว้ ปึ๊บโอ้ถ้าเป็นคลิปที่กูต้องตัดทิ้งอีกเนี่ยไอ้ช็อตนี่แหละเตะหนึ่งที เตะอีกหนึ่งทีโอ้โหสวยครับสวยครับสวยครับ มาดิมาดิผมไปฝึกหมอปลามาแล้ว ผมไปฝึก Jayop X สัมภเวสีแล้ว มาดิ Jayop X สัมภเวสีที โอ้โดนดึง buff โดนดึง buff หมอปลาโดนดึงตึงจุงเบย ไม่เป็นไรหรอกตัวผมไม่เอาก็ได้ บวกดีกว่าฮะ ไปบวกดีกว่าไปบวกดีกว่า มันไม่แจ้งเหรอผลบัฟได้นะไปชิบหายแล้วเดี๋ยวตายนะเพื่อน เดี๋ยวตายนะเพื่อนโอเคยังงัดหน้าทันนะ ยังงัดหน้าทันนะ เจ็บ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 ขอต่อยขอต่อยขอต่อยไปเรื่อยขอต่อยขอต่อย เจ็บว่ะ เจ็บว่ะเล่นหมอปลาเล่นหมอปลาแล้วเจ็บว่ะ โอ้สวยฮะ โอ้โห เชี่ย จะงัดแม่งไปแม่งงัดไม่ได้เวน เอ๊ะมันเกินไปหรือเปล่ามันเกินไปหรือเปล่าเดินผ่าป้อมไปตาย ตายแบบงงๆ เอ๊ะต่อยก็เบี้ยวอยู่กูเนี่ย ต่อยเบี้ยว ต่อยเบี้ยวเปี้ยวจุงเบยโอเคอย่างน้อยได้ค่าหนึ่งตัวเกมเมื่อกี้ไม่ได้ค่าสักตัวนะดีอยู่ ดีอยู่ เน้นแนวมวย ต่อยไปหนึ่งที อีลูเมียโดนป้อมตีตายไปแล้วล่าสุด หิวเกิน คนหิวเกิน limit นะ เวเลสขวางด้วยโอ้โห โอ้โหแอบยากอยู่นะ อ้าว อ้าวหลบ หลบ หลบ The Final Blow หลบ หลบโอ้ยยึกยักเลยไงสเต็ปซ่ากับมวยไทยแน่ใจแล้วเหรอยังไม่ตายเหรอเนี่ยกูเนี่ย หลบแล้วหลบอีกทีมก็มันได้ไงตัวแบบเก่งนะ ผมเป็นหมอปลาผมเป็นแบบนักปราบสัมภเวสีอะเพิ่งเข้ามาในโลกอาวีเอง ปิ้ว ปิ้วโอเค เจโอพี ยอดนักปราบสัมภเวสีถ้าจะพูดต่อนี่มันก็นะมันก็ดูพิลึกนิดนึง โอ้ยไถไปโอเคอ้าวเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเอาไปดีละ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 เอาไปเลยครับ เอาไปเลยครับตัวผมมันไร้ประโยชน์อยู่แล้วในตำแหน่งป่า เยอะมาก โอ้โอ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  ขอต่อยอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะ เอาไม่มีล้างเหรอ ล้างเพิ่งมาโอ้โหเรียบร้อยโดนดึง โดนมือผีดึงไป ไปไปไป Ultimate Ultimate เรียบร้อยต่อยลมคมกริบYou have defeated the enemy อ้าวแม่งเห็นละ โอ้โหแม่งติด cooldown อยู่ฮะ 4-5 วิต้องจำไว้ลูกเพจสอนไว้ จะติด cooldown ประมาณ 3.5 ถึง 4 วิเราจะแบบต่อยทำอะไรไม่ได้นะ เราจะยืนเด๋อเด๋อเออเออเหลอเหลอเลยฮะ เรียบร้อยคิดจะซ่ากับมวยไทยแน่ใจแล้วเหรอโอเคสวยอยู่ฮะสวยอยู่สวยอยู่ ไอ้นี่มีไถไหม คงไม่ต้องไถแล้วมั้ง ตูมสวยงามฮะฮาเมฮาเมห้วย เอ้ยเสียวจุงเบยเกือบ เวเลสไม่น่ามา ไปปิดล่างเถอะ ไปปิดล่างเถอะเวเลสไม่น่ามา คิดจะซ่ากับมวยไทยแน่ใจแล้วเหรอโอเคสวยฮะมันยืนแบบนี้อ้าวไวโอไม่อยู่แล้ว รอพรจากฟ้าอยู่ รอพรจากฟ้าอยู่นี่เอง จึ๊บโอ้โหหลบไม่ได้ด้วย หลบไม่ได้ด้วยมวยไทยใจกตัญญูนี่พี่สวัสดีครับ skin ตลกอ่ะเขาเรียกว่า skin หมอปลานักปราบสัมภเวสีครับใครเรียก skin มวยไทยกันบ้าหรือเปล่า ทัน มันเป็นแบบ จริงๆเขาแต่งให้ตลกนะอันเนี้ยแบบมวยอยากเป็นแบบไซตามะบ้างนะครับก็เลย ฝึกฝนนะครับฝึกไปฝึกมาก็เริ่มหัวล้านเหมือนตอนที่เราไอเนี่ยเหมือนตอนที่เราเอา skin มาครับทุกคนเราฝึกไปฝึกมาเราก็เริ่มหัวล้านนะ แบบผมเริ่มไปก่อนนะครับตรงกลางหายไปข้างๆหายไปแล้วก็กลายเป็นแบบมวยไซตามะที่สมบูรณ์แบบ ประมาณนี้มันกาวตั้งแต่เนื้อเรื่องนะครับ พูดตรงๆคือมันกาวตั้งแต่เนื้อเรื่องนะ ตาย แม่งคิดว่าโดนโทษทีว่ะ อุ้ยเย่เจ็บว่ะ กลับก่อนนะ ผมกลับก่อนนะ skin ฟรีนะทุกคนสามารถมีได้นะครับ skin นี้นะเป็น common เลยเป็น skin แบบไม่ต้องเสียเงินครับทำภารกิจเล่นเล่นใน rank นะครับ2วันไอ้2ครั้งนะครับก็จะได้ภารกิจมา2อัน มันก็จะสุ่มนะคล้ายๆกับตอนฟลอเรนติโน่อ่ะทุกคน ใครที่เคยทำภารกิจฟลอเรนติโน่อุลตร้าแมนก็ประมาณนั้นเลยครับ รูน โอเค น่ากลัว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  มันดูเหมือนอยากจะดึงผมแบบไม่กล้าเล่นว่ะกลัว เป็นคนกลัวกลัว ไปละกลัว พุทธะ โอเค ไปต่อยไปต่อยไป ตายนะตายนะฟอร์เรนมันลำนะฟอร์ลัมติโน่นะฟอร์ลัมติโน่นะเฮ้ย โอ้โหโอ้โห ไม่มีใครตายได้ไงวะเนี่ยแม่งสู้กันระเบิดภูเขาเผากระท่อมไม่มีคนตายเหรอ รู้สึกว่ามือปราบสัมภเวสีคนนี้ตีคนเดียวไม่ได้จริงๆแฮะ ถ้าไม่มีเพื่อนมาช่วยแล้วก็ตีไปเลยครับ 5,000 ล้านปี ถามจริงใจดำจังวะไวโอเลตใจดำจังวะ ให้หมอปลาคนนี้ยืนตี Dark Slayer เหงานะเนี่ย โอเค 3,000 เลยนะ damage หมอปลานะแรงอยู่ ใช้ได้เลย ตามนี้นะใครแบบอยากมีก็ไม่ต้องซื้อครับเล่นไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆถ้าไม่มีก็ส่งให้เพื่อนก็ได้ครับประมาณนั้น เย่ skin หมอปลามาแล้วใช่ครับผมเล่นทุกวันเล่นทุกวันแล้วก็ไปแลกนะครับ เอาไอ้โค้ดเนี่ยไปแลกกับเขาไปแลกกับเพื่อนนะครับน่าใช่นะผมก็ไม่ได้ทำเหมือนกันนะครับผมเล่นของลูกเพจเนี่ยแล้วเขาก็มีอ่ะ <laughs> เขาก็มีพอดีผมก็เลยแบบจัดซะหน่อย ultimate เตะฮะ เตะฮะอุ๊ย sorry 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 damage เบาจัด ยับยับยับนกยับนกยับนกเพื่อเป็นสิริมงคลสวยฮะ แม่ง skill ไม่พอถ้าพอนี่จัดไปแล้วปล่อยโดนทุกดอกอะบอกเลยเหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนรัก เหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนรัก ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกไอ้มวยเนี่ยนี่ดูนักแข่งเขาเล่นมาอย่างเดียว
ติดตามมาจากยูทูบครับเป็นกำลังใจครับ
พอเล่นจริงๆแม่งเล่นยาก เล่นยากมากขอบคุณ10 ดาวครับติดตามมาจาก YouTube เป็นกำลังใจครับขอบคุณครับคุณพี่ขอบคุณครับคุณพี่หรือคุณน้องไม่รู้นะเรียกคุณพี่ไว้ก่อนอยากเด็กว่ะ อยากเด็กว่ะขอเรียกพี่ พี่คะ พี่คะหนูเพิ่งอายุ15เอง เย่โอ้โหเกือบตาย ปั๊บนี่ต่อยแบบดูงานแข่งมาต่อยแบบดู <laughs> ผมเห็นเขาเตะแบบเนี้ย ต่อยลมต่อยลมอ้าวเตะไปไหนวะเนี่ย เตะไปไหนก่อน ตึ๊บ เตะไปไหนก่อนเตะไปไหนก่อนสวยฮะ สวยฮะ Black out โอเคคลิปจะเข้าคลิปจะเข้าโอ้ยเสียวโอ้เชียเกือบ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไถสี่มีเกี้ยวไอ้ไถสองนี่ว่า ulti เข้าบ้านไปเลยไหมใจเย็น เอ้ยแต่จริงก็ได้เนี่ย ulti ขวางหน้าบ้านมันฝางอะไรละขวางเป็นคนใต้อะ โอ้หมัดมวยตามะที่ไปฝึกซ้อมมาฮะ มือหมัดที่ผมไปฝึกซ้อมมามันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเป็นเล่น ขอแบบ One Punch Man ได้ไหมครับ จะพยายามแล้วกันนะฮะ จะพยายามแล้วกันนะครับมันยากเหลือเกินอะ อยากจะได้ One Punch Man ใช่ไหมได้ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ เดี๋ยวดูนะผมจะทำไงเป็น One Punch Man นะ ผมจะรอให้อีกทีมอะเลือดเหลือแค่10%แล้วผมจะต่อยทีเดียวนะครับผมก็จะเป็น One Punch Man ได้ละ One Punch Man ของจริงอะ ไม่ต่อยดีกว่า อ๋อเป็นเฉพาะเวลาค้างเสียงจะย้อนโอเคฮะ ไม่คิดจะอุ้ยคิดจะซ่ากับมวยไทยแน่ใจแล้วหรือ ฟิกเกอร์เลยเห็น One Punch Man One Punch Man หยอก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  ไม่ไงหนึ่งหมัดโอ้ย One Punch ไม่ตายว่ะ ไม่ตายว่ะต้องเลือดแหละครึ่งหนึ่งโอ้โหเจ็บ เจ็บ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 ปวดเจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวด เจ็บปวดเหลือเกินเจ็บปวดเหลือเกินโอ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่โดนแล้วกูต่อยไม่โดนไม่ใช่อะไรหรอกมานี่ดิมานี่ดิโอ้โหกี่หมัดไม่รู้ฮะ กี่หมัดไม่รู้เป็น One Punch Man ไม่ได้จริงนะ คิดถูกแล้วครับที่เอามาเป็นไอ้นี่ไม่งั้นเดี๋ยวคนก็จะบ่นอีกว่าเชี่ยมันเป็นไซตามะไงแม่งต่อยไม่ตายวะก็ใช้เหตุผลว่าเป็นไอ้นี่เป็นคอสเพย์นะครับ <laughs> เป็นคอสเพย์ก็ดีนะประมาณนี้ครับทุกคนกับ skin ใหม่นะครับ skin ใหม่ของน้องมวย